นิว ข่าวสารสายทานการเรียนรู้ลุ่มน้ำพอง สายทานการเรียนรู้ลุ่มน้ำพอง ข่าวใหม่ ข่าวสด ข่าวความเคลื่อนไหว กศน โซนลุ่มน้ำพอง ตรงประเด็น ตรงนโยบาย กศน กิจกรรมดี การเรียนเด่น เน้นการศึกษาภาคประชาชน กิจกรรม กลุ่มโซนลุ่มน้ำพองประจำเดือนนี้ งานกิจกรรมการศึกษาในพื้นที่ กศน.อำเภอโซนลุ่มน้ำพอง มุ่งจัดการศึกษา มุ่งเน้นความสำเร็จ และสัมฤทธิ์ผล ให้มองที่ภาพเห็นเป็นเชิงประจักษ์ กิจกรรมสอดคล้องกับนโยบาย กศน.อำเภอซ้ำสูง จัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดังต่อไปนี้ กิจกรรมการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมการจัดการศึกษาภาคประชาชน กศน.อำเภอกระนวน จัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดังต่อไปนี้ กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมการจัดการศึกษาภาคประชาชน โครงการพัฒนาบุคลากร กลุ่มโซนลุ่มน้ำพอง ด้านการจัดการ การเรียนการสอนออนไลน์กศน.อำเภออุบลรัตน์ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดังต่อไปนี้ กศน.อำเภอเขาสวนกวาง จัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดังต่อไปนี้ กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอน้ำพอง จัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดังต่อไปนี้ กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการจัดการศึกษาภาคประชาชน โครงการพัฒนาบุคลากร กลุ่มโซนลุ่มน้ำพอง ด้านการจัดการ การเรียนการสอนออนไลน์ โดยนำเทคโนโลยีทางการศึกษาทุกรูปแบบ ทางด้านนวัตกรรมทางวิชาการ นวัตกรรมทางรูปแบบการจัดการศึกษา เพื่อที่ครูสามารถนำไปใช้ประยุกต์ใช้ได้อย่างต่อเนื่อง โดยการนี้ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ สพร สำนักงานกศน ท่านประยุทธ์หลักคำ และท่านบุญโชคพลดาหารที่ปรึกษาเลขาธิการกศน ให้เกียรติบรรยายพิเศษแก่ครูกศนกลุ่มโซนลุ่มน้ำพอง กศนลุ่มน้ำพอง กศนโซนสร้างสรรค์ มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสู่สังคมอุดมปัญญา